โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตายแล้วตายแล้ว เอางานเข้าแล้วบัดนี้ งานเข้าแล้วครับงานเข้าแล้วจะพลิกงัวไปไหนบัดนี้ พลิกไปไหนครับต้องพลิกงัวไปฟังก่อน ครับผมเนาะ อ่าตอนนี้เป็นเวลาบ่ายๆแล้วพี่น้อง อ่าบ่ายสามนะครับ งัว ในคอกนะครับกำลังสิคลอดลูกนะครับ อ่ามื้อนี้มีสองตัวเลยครับผม อ่าสองตัวกำลังสิคลอดลูกนะครับเนาะ นี่นะครับ นี่คืองัวใหม่ครับผม อ่างัวใหม่งัวสาวครับงัวท้องแรกเลยครับเนี่ย อ่ากำลังสิคลอดลูกนะครับ อืมนะครับ ดูสองตัวเลยครับเนี่ย ห้าหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์หกนะครับ ตรงนี้ก็เป็นขอกใหญ่ขอกร่วมนะครับเนาะ อ่าผมว่าผมสิอ่าไล่งัวนะครับ อืมกำลังเบ่งเลย อ่าว่าสิเอางัวไปไว้ตรงงัวรอคลอดนะครับ ดู นี่คืองัวสาวเด้อพี่น้องเนาะงัวสาวงัวท้องแรกครับผม งัวท้องแรกเลยเนี่ยนะครับต้องสองตัวเลยครับ เพราะว่าคลอดอยู่นี่บ่ได้แล้วพี่น้องเนาะ อ่าหนึ่งเลยคือ อ่ามันเป็นคอกรวม มีหลายตัวเนาะเดี๋ยวงัวตัวอื่นจะมากวนมันครับเวลาคลอดนะครับ อ่าแล้วก็ สองเลยคือมันไกล ไกลตรงหม่องอนุบาลงัวนะครับถ้าเกิดมันคลอดในคอกนี่นะครับกบน้อยก็ต้องใส่รถไถนะครับอ่าเพื่อจะ เอาลูกขึ้นไปข้างเทิงอีกนะครับก็มีปัญหาในการขนย้ายแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นกบน้อยก็จะอ่าพยายามคอยป้องไปช้าๆนะครับเนาะ อ่าขึ้นไปไว้ เทิงๆแป๊บเดียวนะครับ ไปไปเร็ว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 ค่อยๆไปค่อยไปค่อยไป ตอนนี้ก็กำลังไล่ไปเด้อพี่น้อง อ่าไปที่รอคลอดรออนุบาลนะครับ นี่ก็อีกตัวหนึ่งครับผม ไปไปค่อยไปเด้อ ค่อยไปค่อยไปใกล้ฮอดแล้วละ ตอนนี้นะครับน้องกบน้อยก็ เอางัวมาขังไว้นะครับ อ่านี่คือคอก รอคลอดนะครับ ไว้พร้อมกันสองตัวเลยครับ เดี๋ยวอีกสักพักงัวก็ อ่า จะคลอดนะครับเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับพี่น้องครับว่า อ่างัวนี่ จะเป็นตัวเมียหรือว่าตัวผู้นะครับ จังใดแบบใดก็ รอลุ้นนำกันครับผม อ่างัวตัวนี้สีขาวเลยครับเนาะ ห้าศูนย์หก ตอนนี้นะครับเนาะกบน้อยก็อ่า กำลังเตรียมคอกนะครับสำหรับงัวน้อยที่จะคลอดใหม่นะครับ อ่านี่คือคอกของกบน้อยเตรียมไว้นะครับเนาะ นี่นะครับ อ่าภายในคอกนี่ก็ทำความสะอาด เรียบร้อยนะครับผมอ่าโรยด้วยปูนขาวนะครับเพื่อการฆ่าเชื้อนะครับต่างๆนะครับ นี่นะครับเนาะ นี่ก็โรยด้วยปูนขาวนะครับ นี่ละ อ่าแล้วก็เอาเฟืองไม้มาลงครับผมนี่ อ่าเฟืองไม้มาลงไว้นะครับเราก็จะเกลี่ยให้ทั่ว บริเวณให้เต็มคอกเลยครับผม นี่ละตอนนี้แม่งัวก็กำลังเบ่งอยู่ครับ ทั้งสองตัวเลยนะครับเนาะ อ่าเริ่มใกล้สิคลอดเด้อพี่น้อง นะครับ นี่ก็โผล่ขึ้นมาแล้วนะครับ อ่าเห็นจมูกแล้วนะครับ อ่านี่เป็นการคลอดแบบ ธรรมชาติเลยนะครับเนาะ อ่ากบน้อยก็สังเกตว่า อ่ามันมีปัญหาในการคลอดหรือเปล่านะครับ อ่าเป็นอย่างไรแบบใดนะครับ อ่าสังเกตขา อ่าว่าเอาขาหน้าหรือขาหลังออกนะครับ หรือมีปัญหาอย่างไรแบบใดนะครับเนาะ อ่าก็มันสังเกตนะครับ อ่าทุกอย่างก็ ถือว่า คลอดปกติดีนะครับเนาะ นี่ครับผม สังเกตได้นะครับเนาะว่า ทุกๆยี่สิบนาทีนะครับเนาะอ่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เปลี่ยนแปลงอย่างไรวะทีครับเนาะ อ่าก็คือว่า อ่าอย่างที่เห็นนะครับเนาะ อ่ามันเอา ขาโผล่มาแค่ คืบหนึ่งนะครับเนาะ อ่ายี่สิบนาทีหน้าต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ นั่นก็คือ ก็จะคลอดออกมาประมาณสักคืบหนึ่งจังซี่เนาะอ่าคืบกว่าสองคืบจังซี่ครับ ทุกๆยี่สิบนาทีอ่าต้องมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับเนาะ อ่าถ้าบ่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับต้องอ่าสันนิษฐานหรือเดาไปเลยนะครับเนาะว่าอ่ามันอาจจะมีปัญหาในการคลอดนะครับ ปัญหาต่างๆครับอย่างเช่นอ่างัวตัวใหญ่ อ่าแล้วก็แม่งัว บ่มีกำลังเบ่ง นะครับหรือปัญหาต่างๆเอาหน้า เอาขาหลังออกก่อน เอาขาออกแค่ขาเดียวจังซี่เนาะเราก็มันต้องมันสังเกต งัวนำครับผมในเวลาคลอดนะครับ อ่าถ้าเกิดเป็นลักษณะจังซี่แบบนี้แล้วนะครับก็ถือว่า อ่าปกติดีนะครับเนาะ นี่ครับ ตอนนี้ก็มาลุ้นนำกันพี่น้องครับว่า <laughs> ตัวไหนจะออกก่อนนะครับ ระหว่างสองตัวนี้นะครับ อ่าตัวไหนจะออกก่อนนะครับ แล้วก็ตัวไหนจะเป็น ตัวผู้หรือว่าตัวเมียนะครับ พี่น้องก็มาเอาใจซอยน้องๆนำกันนะครับผม นี่ครับผม โอ้นะครับพี่น้องครับ ตอนนี้ห้าศูนย์หกคลอดแล้วนะครับ เอางานเข่า ตกคลองแล้วบ้าเนี่ย อ๋อ งานเข้าแล้วพี่น้อง ตกคลองแล้วตกคลองแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตายแล้วตายแล้ว เอางานเข้าแล้วบัดนี้ งานเข้าแล้วครับงานเข้าแล้วจะพลิกงัวไปไหนบัดนี้ พลิกไปไหนครับต้องพลิกงัวไปฟังก่อน มันลงคลองพอดีพี่น้อง ต้องพลิกงัวแล้ว บ่ได้แล้วพี่น้องคนเดียวบ่ได้หนักแฮงครับผม บ่ได้ครับหนักขนาดเลยเดี๋ยวโทรเอิ้นนายจ้างมาซอยกันนะครับ โอ้โห ต้องต้องดันไปฟังคนครับเดี๋ยวโทรเอิ้นนายจ้างแป๊บนึง งานเขา แต่มีครับ ครับครับ เย็นไปชิม เย็นไปชิม เอาต่อสิ เมื่อกี้นะครับเนาะอ่างัวมันก็แบบ ล่มไปตรงคลองตรงนี้พอดีนะครับเนาะ อ่าเบ่งลูก แบบใดวะนี่นะครับ อ่าเกิดตกไปในคลองนี่นะครับขาสี่นะครับ อ่าเฮ็ดให้ เบ่งออกลูกบ่ได้นะครับมีปัญหาในการคลอดนะครับ ถ้าเกิดคนบ่เห็นหรือคนมาอยู่นี่ครับก็คืองานเข้าเลยนะครับ อ่ามีโอกาส ตายได้นะครับเนาะ อ่าทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะครับ อ่าผมก็พยายามจะอ่าพลิกให้งัว กลับตัวแล้วก็ยกขึ้นลุกขึ้นได้นะครับ ปรากฏว่าหนักแฮงพี่น้อง <laughs> บ่สามารถดันผู้เดียวได้นะครับเลยโทรเอิ้นนายจ้างมาซอยกันนะครับ นี่แหละครับผม เป็นการ อ่าดูแลงัวนะครับเนาะ เราก็ต้องหมั่นสังเกตอยู่เรื่อยๆนะครับ อ่าเมื่องัวคลอดลูกนะครับ อ่าทุกๆระยะเวลา อาจมีการผิดพลาดเกิดขึ้นเราก็ต้องแบบ อ่าได้ช่วยเหลือมันทันในท่วงทีได้นะครับ นี่แหละครับ อ่าเมื่อกี้ก็ตัวสีขาวนะครับห้าศูนย์หกก็คลอดลูกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับเนาะ อ่ากบน้อยก็ได้เอามาไว้ตรงคอกอนุบาล อ่าเรียบร้อยนะครับ อ่าเป็นงัวตัวผู้เด้อพี่น้องนะครับเนาะ ห้าศูนย์หกออกตัวผู้นะครับ อีกสักพักเดี๋ยวกบน้อยก็จะอ่าฉีด อ่าวิตามินให้สองซีซีนะครับเนาะ อ่าเมื่อกี้ก็เอานมเหลืองไปอ่าละลายน้ำร้อนไว้น้ำอุ่นไว้นะครับ อ่าเพื่อให้ อ่านมอุ่นนะครับเพื่อจะได้เอามาให้งัวน้อยได้กินต่อไปนะครับ นี่นะครับเนาะ อ่าก็ต้อง แยกแม่ไว้นะครับ แยกแม่ออกนะครับเพราะว่าพื้นที่คอกก็ อ่าจำกัดนะครับเนาะ นี่คือห้าศูนย์หกนะครับเพิ่งจะคลอดลูกเมื่อกี้นะครับ อ่าตรงข้อใกล้ๆกันนะครับที่เห็นค้างไว้นี่ นี่คืองัวรอคลอดทั้งหมดนะครับเนาะ อ่างัวท้องงัวมาน อีกประมาณสองอาทิตย์สามอาทิตย์ก็จะคลอดเหมือนกันนะครับนี่คืองัวรอคลอดนะครับ อ่าแต่ที่เห็นนี่คืองัว อ่างัวลูกหลายแล้วครับงัวลูกลูกสามลูกสี่แล้วนะครับแต่ละตัว ก็คงจะบ่มีปัญหาหยังนะครับ นะแต่ว่าสองตัวเพิ่งจะคลอดลูกเมื่อกี้ตอนนี้เนาะ อ่าคือนี่คืองัวสาวงัวท้องแรก อ่างัวใหม่ๆนะครับเนาะ อ่า นี่ก็คลอดลูกเป็นที่เรียบร้อยดีปกติดีนะครับ เดี๋ยวมารอรุ่นอีกตัวหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ก็มีปัญหาไป ล่มพอดีล่ม ขาสี่เลยนะครับ โอเคพี่น้องเนาะเดี๋ยวมาอัปเดตต่อไปนะครับเมื่อคลอดลูกจะเป็นจังใดแบบใดนะครับ หรือกำลังจะได้ซอยเหลืออีกหรือเปล่า นะครับดูเหมือนว่าอ่างัวมันล่มไปเมื่อกี้นะแม่มันจะใส่กำลังพอสมควรนะครับเนาะอ่าในการพลิกตัวแล้วก็ลูกคาท้องอีก อาจจะเฮ็ดให้ แม่งัวเมื่อยก็ได้นะครับ อ่าอาจจะบ่มีกำลังในการเบ่งลูก ออกมานะครับ ผมอาจจะได้ใส่อุปกรณ์ในการซอยดึงมาอีกก็ได้นะครับเดี๋ยวอ่ารอดูอีกประมาณยี่สิบนาทีนะครับว่ามันจะมีการอ่าเปลี่ยนแปลงอิหยังเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาเอาใจซอยนำกันมาลุ้นนำกันครับผม โอเคครับ ตอนนี้นะครับเนาะก็อ่าผ่านมายี่สิบนาทีแล้วครับผม อ่าปรากฏว่า งัวก็อยู่ส่ำเก่านะครับ นั่นหมายถึงว่ามีปัญหานะครับ อ่ากบน้อย อ่าก็ต้อง ซอยทำคลอดแล้วครับ ดูลักษณะงัวตัวนี้ครับ ตัวใหญ่นำครับเนาะ อ่าเมื่อกี้แม่มันก็ล้มนำ อ่าพลิกตัวบ่ได้นะครับ อ่าก็เลยแบบบ่มีกำลังที่จะเบ่งลูกมานะครับ ตอนนี้กบน้อยต้องซอยแล้วนะครับเนาะ อ่าการซอยก็คือต้อง อ่าใส่รอกนะครับรอกอุปกรณ์ดูดออกนะครับ พี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวมาลุ้นซอยกันนะครับว่า อ่าจะทำคลอดช่วย อ่าได้จังไดแบบใดนะครับ ถ้าเกิดบ่ซอยลูกอาจจะตายได้นะครับพี่น้องเนี่ย ต้องช่วยทำคลอดพี่น้อง บ่ไหวหรอกนะครับ ถ้าเกิดปล่อยไว้ตายแน่นอนครับผม ไปเลย มาละกัน ตอนนี้นะครับเนาะอ่างัวก็ คลอดออกแล้วนะครับเนาะอย่างปลอดภัยเด้อพี่น้องนะครับ นี่นะครับ คลอดแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวผู้เฮือนนะครับ วันนี้คลอด สองแม่สองตัวนะครับเป็นตัวผู้ทั้งสองเลยนะครับเนาะ นี่ก็หาหนึ่งศูนย์เนาะเมื่อกี้ ล่มนะครับพลิกตัวบ่ขึ้นนะครับลูกยังคาท้องอยู่นะครับ อ่า สุดท้ายแล้วกบน้อยก็ได้ดูดออกนะครับเนาะ ใส่ลอกดูดออกนะครับ ตอนนี้ก็ปลอดภัยดีทุกอย่างนะครับ ส่วนนี้อีกตัวหนึ่งนะครับผม ไอตัวนี้ก็เป็นตัวผู้กันนะครับ เป็นงัวสาวนะพี่น้องเนาะเป็นงัวสาวทั้งสองตัว อ่า งัวสาวทองแรกนะครับ ก็ อย่างที่เห็นไปเนาะพี่น้องเนาะ อีกสักพักหนึ่งนะครับ ก็จะได้เวลารีดน้ำงัวแล้วนะครับ ตอนนี้ ก็จะ ได้ทำการแยกลูกนะครับเนาะ เอาลูกมาขังคอกไว้นะครับ แล้วก็จะเอานมเหลืองให้กินนะครับฉีดวัคซีนให้เรียบร้อยนะครับ ในเวลาก็จะเอา งัวไป รีดนมต่อ รีดว่ายังเยกบักนี่เห็นบ่ นั่นนั่นออกมายังเลยเนี่ย โอ้ยมันจะมึนขนาดบัดนี้ ออกมายังละบัดนี้ ฮะ โอเคนะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปของกรมการเกษตรเจเนเรชั่นนะครับผมหิวนุ่มเราหิวนุ่มเรานะครับ เดี๋ยวน้อยซีดนุ่มเรานะครับ โอเคครับเนาะจะได้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กบหน่อยเด้อครับผมเนาะเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการให้คลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่มารับชมครับผมสวัสดีครับ